ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดไส้กรอกอีสานเป็นเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮา ครัวยายจิ๋มทาง YouTube ด้วยค่ะพี่น้องพี่น้องก็สิได้เฮ็ดเป็นค่ะค่ะมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดน้ำจิ้มหวานค่ะพี่น้องค่ะน้ำจิ้มหวานแปะซะเนาะค่ะ สูตรของยายจิ๋มเองเฮ็ด ทางภาคอีสานส่วนมาก เป็นหน้าเทศกาลก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดน้ำจิ้มหวานค่ะเพื่อเฮาสิกินแปะซะกันค่ะก่อนอื่นเฮาก็สิมาแกะกระเทียมกันซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะแกะกระเทียมล้างให้เรียบร้อย แล้วก็เฮาก็จั่งสิให้มันสะเด็ดน้ำแล้วจั่งสิเอาไปปั่นค่ะ จากนั้นเฮาก็สิมา ปอกกระปอกหอมแดงค่ะพี่น้องคะปอกหอมแดงเพื่อที่เราจะเอาไปเจียวค่ะ เจียวหอมแดงทอดหอมแดงให้กรอบๆหอมๆค่ะ อ่ะปอกเปลือกออกแล้วยายจิ๋มก็สิไปล้างค่ะแล้วก็ ล้างให้สะเด็ดน้ำแล้วค่อยเอามาหั่นค่ะพี่น้องคะ ถึงขั้นตอนการสิทอด อ่า เจียว กระเทียมล่ะค่ะ เจียวกระเทียม เจียวหอม อ่า เฮาสิมาเจียวหอมแดงกันซะก่อนค่ะ เจียวหอมแดงสุกแล้ว เฮาก็จั่งสิไปเจียวกระเทียมต่อค่ะ เจียวกระเทียมต่อเลยค่ะพี่น้องคะ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองหอมก่อนค่ะ ค่ะ เจียวแล้วเราก็สิเอาขึ้นพักไว้ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้งหอมเจียวทั้งกระเทียมเจียวค่ะ ก็ให้สะเด็ด อ่า น้ำมันซะก่อนค่ะ เอาใส่ตะแกรงใส่ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนค่ะ จากนั้นแล้วเราก็สิไปเตรียม อ่า เตรียมตำถั่วตัดกันค่ะพี่น้องคะ ขนมถั่วตัดบ้านเรานี่แหละค่ะ เอามาตำเนาะ ตำแหลกแล้วเราก็จั่งสิใส่ ใส่ อ่า ขนมฟองค่ะ ขนมฟองอีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง จากนั้นแล้วเราก็สิมา อ่า ต้มน้ำค่ะพี่น้องคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ ใส่ชูรส ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะพี่น้องคะ ตามด้วยที่อ่าเฮา ตำไว้ค่ะ คือถั่วตัดตามที่เฮาตำไว้ก็เอาลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาลงไปเลย ใส่พริกป่นไปหน่อยค่ะไผมักเผ็ดก็ใส่หลายค่ะพี่น้องคะ แล้วแต่ตามสะดวกเลยค่ะ ใส่หลายกับแซ่บค่ะสำหรับผู้มักเผ็ดเนาะแต่ยายจิ๋มก็บ่ได้ใส่หลายค่ะพี่น้องคะยายจิ๋มกินเผ็ดบ่ค่อยได้ค่ะ น้ำจิ้มเฮาก็แล้วเรียบร้อยค่ะก็สิออกสามรส หวานเปรี้ยวเค็มค่ะพี่น้องคะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาครัวยายจิ๋มเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ